นี่นะคะเรามาจอดตรงนี้นะคะเดินไกลมาก เราจะมาเอาอะไรอ่ะ เราจะเอาอะไร เอาที่นอนปิกนิกหรือเอาอะไรเอามาม่าไปค่ะเดินไกลมากค่ะ เดินทางไหนก็ไม่รู้ค่ะไปทางไหนอะคะ คือเราจะมาเอาตู้เย็นนะคะตู้เย็นหรือไม่งั้นก็ อ่า อะไรวะ ตู้เย็น <laughs> เดี๋ยวไม่รู้มันจะได้อะไรเราก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปก่อนมันไกลมาก โอ้โหขนาดเขาบอกว่าเล่นถึงสี่อ่าเที่ยงคืนนะคะยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืนเก้าเก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน คนยังเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ รู้เห็นไหมรถแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห โอ้ my god ไปอ่ะสู้ๆ โอ้ยแล้วมาถึงกี่โมงเนี่ย สิบโมงจะสิบเอ็ดนะคะ จะสิบเอ็ดโมงนะคะ ร้อนมาก โอเคไปสู้ๆนี่นะคะลำวงนะคะ มีลำวงด้วยนะเวทีลำวงนะคะก็น่าจะเล่นตอนกลางคืนเนาะตอนนี้มันเช้า ตอนนี้เรามา อ่า จับไข่นะคะเบอร์ละยี่สิบบาทนะคะ
คนมาตักไข่เหรอ อันนี้น้องติด